จริงๆเนี่ยมันก็ไม่รู้จะเขียนอะไร หรือแบบคิดไม่ออกอ่ะจะยอดจะคนจะพัฒนาเราจะใส่อะไรยังไงบ้างนะคะแต่อยากให้รู้ว่าก็ถ้าระบบบอกมาแบบนี้เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำให้ได้ตามนี้ ใหม่ๆเขียนไม่ออกนะคะเขียนไปก่อนเลยค่ะส่งไปก่อนค่ะเอาตามที่เราเข้าใจก่อน แล้วเดี๋ยว upline อ่ะเขาจะช่วยเกลาให้เราเองช่วยแบบว่าเติมเสริมแต่งว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนเพราะวันนี้เราอยากให้เราคิดแบบนี้ค่ะวันนี้ต่อให้เราอ่ะขับรถตาม map ก็จริงนะตาม GPS ไปเลยเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ทางที่เราเคยไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้จะต้องใช้ แผนที่ตลอดถูกปะคะเพราะวันนึงเราจะต้องเป็นคนสอนคนอื่นเหมือนกันดังนั้นเราจะต้องฝึกมีวิธีคิดเหมือนที่คนสำเร็จเขามีเนาะก็เขียนแบบนี้ไปนะคะ แล้วอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าวันนี้ถ้าเราไม่ส่งแผนงานแล้วเราก็ไม่อัปเดตอะค่ะ upline จะรู้ได้ยังไงคะว่าเราตั้งใจ ถูกไหม เราลองนึกภาพดูว่าเหมือนกับการลดน้ำหนักอย่างเงี้ย เราว่าถ้าลูก train เราอะเขา ซื้อของไปแล้วเขาก็ เรียนรู้วิธีกินจากเราแล้วเขาก็ไม่ส่งน้ำหนักเลยเป็นไงคะ <laughs> คือผอมหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะเราต้องเป็นคนลุ้นเอาเลยด้วยซ้ำถูกปะคะไม่รู้ว่าเขาแบบเงียบหายไปนี่คือเขาแตกคอร์สแล้วหรือว่าเขาพยายามอยู่หรือเขาอะไรยังไงก็ตามอะค่ะแต่สิ่งที่รู้แน่ๆเลยคือคนส่งน้ำหนักทุกวันอะให้เราดูอะเราจะรู้ได้เลยว่าคนนี้ยังเอาอยู่ใช่ปะคะ ลุ้นหนักเลยนะเรารู้ได้เลยว่าคนนี้ยังเอาอยู่เขายังอยู่กับเราเขายังแบบต่อให้เขาหลุดไปกินอะไรแต่เขาบอกเราเนี่ยเรารับรู้เราก็จะช่วยแก้ให้เขาได้ดังนั้นเขาก็จะได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการนะในตอนที่เราเข้าคอร์สเหมือนกันเลยค่ะวันนี้ upline ก็เหมือนเป็นโค้ชเราเนาะถ้าเราไม่ส่งอัปเดตแผนนะคะไม่ส่งน้ำหนักใช่ไหม <laughs> upline จะรู้ได้ไงว่าเรายังตั้งใจอยู่ดังนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องแสดงตัวว่าเรายังเอาอยู่นะถูกต้องไหมคะหรือในทางกลับกันนะเราก็จะเริ่มมีองค์กร เราเวลาองค์กรเราอะจำนวนเยอะขึ้นนะคะ เราอยากช่วยทุกคนจริงๆนะ แต่เราจะรู้ได้ไงคะว่า เราจะเลือกช่วยใครคนไหนก่อนดีนะคะอันนี้ให้ดูลูกนกทำไมนะคะคือ ลูกนกเนี่ยก็แม่นกตัวหนึ่งก็จะมีลูกนกหลายตัวใช่ไหมคะ แล้วแม่นกเวลาคาบหนอนมาตัวหนึ่งจะรู้ได้ไงว่าให้ตัวไหนก่อนนะคะ ส่วนมากแม่นกก็จะให้ตัวที่ร้องดังที่สุดก่อนเดือดร้อนที่สุดว่าเนี่ยฉันหิวฉันหิวอะค่ะแล้วก็จะโฟกัสที่คนคนนั้นก่อนจริงๆเนาะเราก็อยากจะช่วยคนเป็นเราก็จะช่วยคนที่ดูตั้งใจที่สุดเดือดร้อนที่สุดเกาะติดที่สุดเชื่อเราที่สุดเนี่ยอยากให้คนคนนี้สำเร็จเพื่อที่จะได้เป็นแบบอย่างของคนอื่นๆใช่ไหมคะเหมือนกันเลยเราก็อยากเป็นลูกนกตัวที่แบบเดือดร้อนมากเลยอยากสำเร็จอะไม่ได้แล้วต้องทำยังไงดีจะต้องอะไรยังไงต่อนะคะเราจะต้อง เป็นคนที่แบบเดือดร้อนกับเป้าหมายของเราแล้วก็แสดงตัวให้ upline เห็นตลอดเวลาจริงๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ภูมิ สอนในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนาะคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีนิสัยของการที่ว่า เอาน่ะทำไปก่อนถึงเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเราก็ไม่รู้ไม่อยากตั้งเดี๋ยวเครียด เป็นไหมคะตั้งแล้วมันไม่ถึงแล้วมันเครียดจังเลยแบบนี้นะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำต่างจากคนสำเร็จคือเรามีนิสัยที่ไม่เหมือนกันเราพบว่าคนสำเร็จเขาจะมีนิสัยของการที่ว่าวางแผนล่วงหน้าตลอดเวลาและพยายามจะทำให้ได้ตามนั้น เหมือนกับการวางแผนทางการเงินอย่างเงี้ยบางทีเรามีการวาง budget ใช่ไหมคะว่าเราจะใช้จ่ายเรื่องนั้นเรื่องนี้กับเท่านี้ลองประมาณการก่อนแล้วก็ดูซิว่าของจริงมันได้ตามนั้นไหมเราจะปรับแผนอะไรยังไงบ้างเนี่ยมันก็เป็นนิสัยของคนสำเร็จที่เขาทำเรื่องนี้เหมือนกันเนาะ นะคะแล้วตั้งเป้าหมายเสร็จเนี่ยเราต้องอย่าลืมอัปเดตด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอะไรก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะเรื่องนี้บอกไปแล้วอะเราทำหรือยังแล้วผลมันเป็นยังไงแล้วเราจะปรับแผนอะไรยังไงบ้างเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราจะต้อง sync กับ upline ตลอดเวลาให้เขารู้ความเป็นไปให้ได้มากที่สุดเพราะสิ่งที่เรากลัวก็คือว่า เรากลัวว่าเราอะไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร มันกลายเป็นว่าเราเข้าใจไปเองว่าแบบเนี่ยคือถูกต้องแล้วอะแต่สุดท้ายโผล่มาอีกทีนึงเอ้าผิดทางอย่างเงี้ยมันก็เสียดายสุดๆคือเสียดายเวลาค่ะที่มันผ่านไปอะเนาะแบบนี้ก็ต้องอัปเดตนะคะทุกๆสัปดาห์ก็คือใช้ตาม bus guide อันนี้เลย แล้วก็เราจะต้องเป็นคนที่ upline อยากสอน คือบางทีเนี่ยแรกๆอย่างที่พี่ภูมิเล่าเมื่อกี้เลยคือเวลาเราโดนสอนปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกเลยรู้สึกว่ามันก็จะแบบเอ๊ะมันขัดความเชื่อเราอะเราเคยเชื่อแบบนี้แล้วพอ upline บอกว่าต้องทำเรื่องนี้แบบนี้อย่างเงี้ยแวบแรกมันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะใช่หรอมันจะแบบเอ้ยได้หรอเนี่ยเมื่อก่อนเคยสงสัยเรื่องเนี้ยบ่อยแล้วเราก็จะคิดว่าเอ้ยเราก็อยากใช้ท่าถนัดของเราเนี่ยแหละในการจะแบบเป็น diamond นะคะเคยเชื่อว่า ISSA จะพาให้เราเป็น diamond ซึ่งสุดท้ายคือจริงๆไม่เกี่ยวนะคะดังนั้นเนี่ยแค่เราอะเป็นคนที่อะไรอยากสอนคือ upline บอกเรื่องไหนมาจังหวะที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆก็คือไม่ว่าพี่ภูมิบอกอะไรมานะ บอกแมวหรือบอกตรงกลางสอนรวมตรงกลางเนี่ยเราจะขอเอาเรื่องนั้นน่ะไปทำก่อนเลย ไปลองผิดลองถูกตามที่ upline บอกก่อนเลยแล้วจะเป็นคนแรกที่มาอัปเดตกับพี่ภูมิว่า เนี่ยทำแล้วนะพี่แล้วยังไงต่อดีคะผลแบบนี้มันออกมามันใช่หรือยังมันอะไรหรือยังเนี่ยมันทำให้คนที่สอนเราอ่ะเขาอยากสอนบทต่อไปให้เราเรื่อยๆเหมือนกับกันนะเวลาเราอ่ะ guide downline ไปใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะตามที่เราบอกแต่เราก็จะรู้สึกว่าคนไหนที่แบบกระตือรือร้นในการเอาสิ่งที่เราบอกอ่ะไปทำและทำทันทีอ่ะเราอยากบอกเขาอีกเรื่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ยก็อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่พยายามจะทำนะคะแล้วก็ ทำงานเนี่ยก็จะต้องทำงานด้วยความที่มีวินัยซึ่งเรื่องเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันเราจะรู้สึกว่าบางทีเราทำเรื่องไหนได้ดีนะเราก็จะรู้สึกเหลิงนิดนึงเพราะทำเรื่องนี้ได้ดีแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องทำมันบ่อยก็ได้หรือแบบไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จำเป็นนะคะ วินัยก็คือเหมือนสิ่งที่เราจะต้องทำในเวลาที่ต้องทำนะแม้ว่าเราจะอยากทำหรือไม่อยากทำมันก็ตาม แล้วจะพบว่าคนสำเร็จอะค่ะเขามีเรื่องนี้ในทุกๆเรื่องจริงๆในเรื่องที่สำคัญกับความสำเร็จของเขาเนาะเนี่ยนะคะก็เอาโขดมาให้ดูว่าจริงๆการที่เรามีเป้าหมายเราเชื่อว่าหลายคนเราเองก็เคยตั้งเป้าหมายแต่ที่เราอะไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมายที่เรามีเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีวินัยในเรื่องเล็กๆที่มันจำเป็นต่อความสำเร็จ สิ่งที่ ตอนนั้นเคยได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะตามที่ฟังจากพี่บุ้งนั่นแหละค่ะ One Thing คือมันมีอยู่ ความคิดนึงก็คือว่า ทำไมเวลาเราทำ Amway เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยจังเลย <laughs> ช่วงมันมีช่วงนึงว่าทำไมเราเหนื่อยจังเลยแล้วเราก็หันไปมองคนที่สำเร็จนะดูพี่ปุ๊กดูพี่ปุ๊กดูต่างๆเขาไม่เห็นดูเหนื่อยเท่าเราเลยอะ เฮ้ยเราแอมเวย์เดียวกันหรือเปล่านะแต่พอมานั่งพอได้อ่านหนังสือเล่มนี้ถึงได้พบว่าจริงๆคนสำเร็จอะเขารู้ว่าเขาจะต้องลงแรงกับเรื่องอะไรลงแรงกับสิ่งไหนที่เป็นเหมือนอารมณ์ลงแรง20ได้ผล80อะ แต่บางทีเวลาเราใส่เขาลุยอย่างเดียวโดยที่เราไม่มีทิศทางที่ถูกต้องมันเหมือนเราลงแรง80ได้ผล20นะคะทีเนี้ยแล้วเราในธุรกิจ Amway อะสิ่งสำคัญที่จำเป็นต่อความสำเร็จเนี่ยสุดท้ายอะมันก็คือ daily checklist นั่นเองนะคะมันไม่ได้มีท่ายากท่าพิสดารอะไรใดๆเลยเนี่ยนะคะเราก็ได้ยินเรื่องนี้มาตลอดหลายปีมากแต่เราได้ยินแต่เราไม่เคยตระหนักเลยว่ามันสำคัญแล้วจะต้องแบบมานั่งโฟกัสทำเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยในทุกๆวัน เราก็เลยโอเคก็ที่ move ขึ้นมาได้ก็คือตั้งใจจะทำให้ได้ตามระบบจริงๆเพราะเราไม่ได้อยากใช้แค่แรงเราคนเดียวเราอยากจะพิสูจน์ให้องค์กรให้ทุกคนได้เห็นว่าจริงๆนะมันไม่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลยแค่เราอะทำตามระบบแบบจริงๆจังๆใช้ระบบให้เป็นจริงๆเนี่ยเราสามารถจะ moving up ได้จริงๆแล้วนะคะจะมาพูดถึงเรื่องนี้ทำไมนะคะเรื่องต้นไม้ปลูกผักมาอีกแล้ว คือมันก็จะมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรยังไงกับชีวิตดีอะบางทีเราสร้างมาแล้วเราก็ธุรกิจสร้างมาแล้วก็หายไปสร้างมาแล้วก็หายไปแล้วมันไม่ถึงเป้าหมายที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยจังหวะนั้นมีโอกาสได้ปลูกผักที่บ้านนะคะคือมันเป็นช่วงโควิดนะคะไม่รู้จะทำอะไรดีไม่รู้จะโพสต์คอนเทนต์อะไรดีแล้วงั้นปลูกผักละกันแล้วในความเป็นจริงคือแม้ว่าปลูกผักไม่เป็นมาก่อนนะคะปลูกต้นไม้ไม่เป็นเลยปลูกก็ตายปลูกแล้วก็ตายแบบเนี้ยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่แมวได้เรียนรู้จากการที่แมวปลูกผักจนกระทั่งมันออกมาแบบเต็มสวนกินได้เก็บกินได้ตลอดเนี่ย คือทำให้แมวเข้าใจธรรมชาติของเรียกอะไรกระบวนการตามธรรมชาติอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเติบโตได้อะมันจะมีกระบวนการตามธรรมชาติจนพอเราเข้าใจทั้งหมดจริงๆเนี่ยให้มาปลูกซ้ำมาปลูกได้ปลูกซ้ำอีกกี่รอบก็คือปลูกได้ปลูกเป็นแหละเพราะเรารู้แล้วว่ากระบวนการ step 1 2 3 4ที่จะต้องทำอ่ะมันคืออะไรบ้างนะคะอ๋อต้องเอาเมล็ดไปแช่น้ำก่อน บ่มไว้2วันแล้วก็ค่อยเอาออกแดดถ้าการเกินกว่านั้นมันจะยืดอะไรแบบนี้มันจะเริ่มรู้แล้วว่า step ที่เราจะทำซ้ำ1 2 3 4มันคืออะไรบ้างนะคะแล้วสร้างได้ก็ต้องปกป้องให้ได้ด้วยนะคะ <laughs> ต้อง protect ให้เป็นแบบเนี้ยเหมือนกันเลยพอเรากลับมามองในธุรกิจอะค่ะสิ่งที่เป็นกระบวนการที่ทำให้ธุรกิจเราเติบโตตามธรรมชาติเนี่ยมันก็คือเนี่ยค่ะมันก็คือกระบวนการเหล่านี้เลยแค่เราทำตาม step เนี้ยมัน ทำให้ไม่ใช่ว่าเราแค่เบรกเฉยๆนะคะแต่ว่ามันก็เป็นเส้นทางของการที่จะเป็นมงกุฎทูตได้เลยด้วยซ้ำแบบนี้นะคะก็เข้าใจธรรมชาติเนาะ Daily Checklist ก็เป็นการควบคุมวินัยของทุกๆเรื่องจริงๆเนาะถ้าเราทำเรื่องสำคัญในทุกๆวันเราก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาใหญ่ๆเพราะว่าเราจะอยู่ในสายตาของ upline ตลอดด้วยนะคะทำเรื่องที่มันจำเป็นจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยเหลือเรื่องใหญ่ๆให้เราต้องมานั่งแก้แต่บางทีที่เราต้องปวดหัวเพราะว่าเราชอบละเลยเรื่องเล็กๆที่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะสำคัญหรอกแต่มันดันสำคัญเนี่ยแหละค่ะมันถึงทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายเนาะ อันนี้สิ่งที่เราทำละกันในเริ่มต้นจริงๆก็คือตั้งแต่ปีบัญชีนี้เลยคือ พี่ภูมิเคยพูดถึงเรื่องว่าบางทีอ่ะเราจะสำเร็จได้เราต้องรู้ตัวว่าเราจะจัดการกับตัวเราเองยังไง ใครที่เป็นคนจัดการเราได้นะคะเราจะ control ตัวเองยังไงบ้างสิ่งที่มารู้สึกเลยก็คือว่าในปีบัญชีที่ผ่านมาโอเค move ขึ้นมาได้แต่ว่าเราอะตั้งเป้าจริงๆตั้งเป้า diamond เราก็มานั่งวิเคราะห์ตัวเองว่าสิ่งที่ทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายจริงๆคือ เราไม่ได้มีสมาธิกับ ทุกๆวันทุกๆเนื้องานที่เราทำอะบางทีเราก็หลุดแล้วก็ลืมแล้วก็ <laughs> ลืมตามใครบางคนไปอะไรแบบเนี้ยมันเลย golden period ไปแล้วแล้วเราก็ลืมตามเขาอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นสิ่งที่มาทำเลยตั้งแต่ต้นปีบัญชีก็คือเราจะอัปเดตแบบเนี้ยทุกคืนก่อนนอน ให้รู้ไปเลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วยอดรวมเท่าไหร่นะสายงานแต่ละสายงานเท่าไหร่วันนี้ทำอะไรบ้างนะแล้ว plan จะทำอะไรต่อบ้างคนดูดีที่ตามตอนนี้หรือคำถามถ้ามีซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็เห็นใช่ไหมคะว่ามันก็คือdaily checklist รวมกับ weekly update คือถ้าเขาบอกว่า weekly update ให้เรารู้ว่าธุรกิจเป็นไงนะเรากลัวไง <laughs> เรากลัวว่าจะไม่ถึงเนี่ยเลยทำเรื่องนี้เลยค่ะ daily update ไปเลยค่ะว่าเฮ้ยอะไรยังไงบ้างแล้วพอมาทำเรื่องนี้นะสิ่งที่เจอก็คือว่าโหเรารู้เลยว่าตายแล้ววันนี้เนื้องานที่ทำทำไมมันน้อยจัง <laughs> เราเริ่มรู้ตัวได้เร็วอะค่ะ แล้วแบบคนที่จะ plan จะทำอะไรต่อบ้างเฮ้ยวันนี้ลืมเรื่องนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จดไปก่อนเลยว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรมันทำให้เราอะละเอียดกับเนื้องานที่เราทำแล้วเราก็ไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยหลงลืมกับสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ค่ะแล้วก็ตรงช่องเนี้ยเราเคยเป็นไหมคะ เหมือนมีคำถามจะถาม upline แต่ว่าลืม <laughs> นึกไม่ออกว่าอะไรแล้วก็มานั่งทำตรงเนี้ยค่ะทุกคืนแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือจะเห็นว่าส่งอันเนี้ยทุกคืนจริงๆถ้าไม่ส่งคือจะไม่นอนนะคะแล้วอันเนี้ยนอกจากแมวอัปเดต upline นะคะแมวก็ มีการอัปเดต downline ด้วยนะคะนี่ <laughs> พี่บูมสอนเสมอว่าเราจะต้องให้ความรักความรู้ความเชื่อกับ downline ใช่ไหมคะ สิ่งที่แมวเป็นเมื่อก่อนคือแมวให้แต่ความรู้ความรู้แล้วก็ความรู้ค่ะ นะช่างเป็นธุรกิจที่แห้งแล้งมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะแบบคือในเมื่อเราตั้งใจอ่ะเราก็อยากจะเป็นตัวอย่างขององค์กรที่ว่าให้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะตัวเราเองก็จะมีกลุ่มที่ เรากำลังปั้น IG กันอยู่อะค่ะปั้นเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ตั้งกลุ่มรวมคนที่ตั้งใจขึ้นมาเนาะแล้วเราก็จะ ตกลงกันว่าเราจะ <coughs> อัปเดตเรื่องเนี้ยทุกวันว่าเนี่ยชื่อเราวันนี้นะแล้วเราทำได้ทำตาม daily update ของการทำโซเชียลมีเดียหรือยังนะคะซึ่งเนี่ยค่ะเราก็ทำเรื่องเนี้ยมาเนี่ยในกลุ่มก็นะคะอัปเดตเรื่องนี้กันทุกวันแล้วไม่ว่าจะดึกแค่ไหนนะหรือมันจะไม่ทันหรือจะไม่อะไรแล้วเนี่ยคือมันก็จะเป็นคนที่อัปเดตเข้าไปให้ทุกคนเห็นว่าเรายังอยู่นะแล้วเวลาที่เขาอัปเดตมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำอยู่คนเดียวนะตอนนี้ก็มีเราที่กำลังทำแล้วก็วิ่งไปกับเขาเหมือนกันคิดดูนะอัปเดตเคสส่วนตัวค่ะทุกคน <laughs> คือแบบถ้าไม่อัปเดตเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าคงไม่มีใครรู้หรอกแต่อัปเดตไปเลยค่ะคือถ้าน้อยก็คือให้อายไปเลยอะว่าแบบตายแล้วทำไมแบบมันมีนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยทำให้เราอะต้องพยายามดิ้นรนให้มากกว่าปกติ ดิ้นรนแปลว่าแบบไม่งั้นอะอาย downline เนาะ <laughs> แบบนี้นะคะก็อัปเดตแบบเนี้ยทุกวันเลยก็กลายเป็นว่าในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนที่อัปเดตขึ้นมาพบเลยว่าคนที่อัปเดตทุกวันแม้จะทำได้ครบหรือไม่ได้ครบจะกากบาทมาบางข้อเนี่ยแต่มีนิสัยของการอัปเดตทุกวันเนี่ยคือธุรกิจโตทุกคนจริงๆแล้วก็ follower เพิ่มขึ้นนะ IG เริ่มมีคนใหม่เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นให้เห็นแบบเป็นรูปธรรมนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราใช้ในการควบคุมตัวเองนะคะอัปเดตทั้ง upline แล้วก็ downline เลยนะคะก็ อันนี้ก็ยกคำพูดของพี่ปูมาอีกแล้วนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำเรื่องที่เราควบคุมได้แน่ๆเดี๋ยวต่อไปเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็แมวไม่รู้หรอกว่าเราจะทำให้มีใครสายงานใหม่เขาตัดสินใจอะไรได้มากน้อยแค่ไหนมันก็เป็นเรื่องที่แมวควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่แมวรู้แน่ๆว่าแมวสามารถทำ daily update นะ daily checklist ต่างๆอ่ะได้ในทุกๆวันแล้วก็จะส่งให้อัปเดตอย่างเงี้ยตลอดแล้วเราเชื่อว่าทำตามเนี้ยมีวินัยในการทำเรื่องที่จำเป็นต่อความสำเร็จในทุกๆวันเนี่ยมันต้องได้ผลแน่นอนนะคะก็อันนี้ก็จะเป็น คำพูดที่ตอนนั้นเรียนจากพี่อ้วนวิรุณแล้วก็รู้สึกว่ามันใช่ <laughs> ปีที่นับจบอ่ะมันไม่ได้เป็นปีที่ธุรกิจดีที่สุดนอนมานะคะแต่เป็นปีที่เราเอาแล้วเราก็มีสติรับรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็มันต้องถึงและต้องจบเท่านั้นเลยนะคะก็นะคะอ่ะสุดท้ายนะคะก็ฝากเอาไว้ว่า เชื่อ upline ไหลตาม upline นะทำตามที่ upline บอกจริงๆเชื่อในทุกเรื่องนะคะแล้วเดี๋ยวชีวิตเราก็จะดีเองแน่นอนนะคะก็สำหรับใน part ของแมวก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้ละกันค่ะยังไงก็ขอส่ง ไมค์ต่อให้กับ พี่นุกเลยนะคะ